โฮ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 คริสต์มาสแบบนี้มองหาโปรเติมเงินแบบคุ้มๆอยู่ใช่ไหมล่ะ ผมขอแนะนำเจ๊น้ำการค้า เติมเพชรฟ้าราคาถูกแบบไม่เกรงใจใคร เติมสะดวกเติมปลอดภัย เติมไวต้องเจ๊น้ำ และนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็ผมต่อง ThoRpido นะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาแจ้งเพื่อนๆเนี่ยสองกิจกรรมด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือนะครับการ warm up นะครับ ดับเบิลยู โอ ซี Season สาม ซึ่งจะเกิดขึ้นในเร็วนี้แต่ยังไม่ประกาศนะ ก็จะเอา KVM ข้ามเซิร์ฟมาก่อนตาม step นะฮะก็คือ step เดิมแหละ เอา KVM ข้ามเซิร์ฟมาให้ warm ก่อนนะฮะสอง week นะครับก็คือเริ่มตั้งแต่วันอังคารที่ สิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับ ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก เลยนะครับก็คือ สองอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ KVM เนี่ยวันอังคารพฤหัสแล้วก็อาทิตย์เนี่ยจะเป็น KVM ข้ามเซิร์ฟเลยนะครับเราก็จะไปเจอกับ ตี้อื่นๆนะที่อยู่ในเซิร์ฟของเรานะอย่างผม Waterfall ใช่ไหมฮะก็อยู่ในเซิร์ฟใหญ่ก็คือมีเมียก็จะไปข้ามไปเจอกับเซิร์ฟอื่นที่อยู่ในมีเมียเหมือนกันนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ KVM ข้ามเซิร์ฟนะเดือดๆนะครับแล้วก็จะได้เห็นว่าเอ๊ะเซิร์ฟเราเนี่ยใครที่ อยู่ในระดับ top top บ้างนะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศนะบางทีแบบเราเจอตี้ในเซิร์ฟ เบื่อแล้วนะก็ข้ามไปเจอกับเซิร์ฟอื่นบ้างแต่ส่วนใหญ่อะ เท่าที่ลงมาคือมันสุ่มมาเจอ ตี้ที่อยู่เซิร์ฟเดียวกันบ่อยมากเลยนะ ก็เป็นเหมือนข้ามเซิร์ฟที่ไม่ค่อยได้ข้ามเซิร์ฟเท่าไหร่เจอน้อยมากนะครับอันนี้ก็เออฝากทีมงานไปหน่อยแล้วกันนะฮะว่าให้มันเป็นข้ามเซิร์ฟจริงๆหน่อยนะครับนะ อ่ะก็อันนี้ก็คือข้ามเซิร์ฟปกติเลยนะครับรายละเอียดยังไม่มีอะไรออกมานะฮะมีบอกแค่นี้นะปกติมันจะต้องมีบอกแล้วว่าเอ๊ะ KVM ข้ามเซิร์ฟแล้วก็จะมีกิจมานึกออกไหม ที่เป็นแฟร์นะเป็นแฟร์เอามาล่อให้คน กระตุ้นให้คนไปลง KVM ข้ามเซิร์ฟกันนะครับแล้วก็จะได้เหรียญฟรีๆนะ เหรียญ Starlight พวกนี้แล้วก็ไปสุ่มเป็นกาชานะฮะ ได้เพชรฟรีได้เพชรแดงฟรีอะไรอย่างเงี้ยแต่เอ้ยตอนนี้ไม่มีว่ะเออแปลกเหมือนกันนะหรือไม่มีจริงๆนะข้ามเซิร์ฟเฉยๆหรือเปล่าเออนี่ก็น่าแปลกใจเดี๋ยวต้องติดตามดูวันอังคารนะที่จะถึงนี้ว่าจะมี รายละเอียดอย่างไรกันบ้างนะครับ เอาละครับกิจต่อมาก็คือเป็นเรื่องของการ โชว์ build นะครับอันนี้ไม่ใช่ build นะ build นะ build คือกับการทำของในการ KVM ของคุณเนี่ย เอามาแชร์นะครับในกลุ่ม Official นะฮะก็คือแชร์ว่าอาชีพเราควรจะทำ build ของยังไงใส่อะไรใส่การ์ดออฟแมวใส่ของอะไรนะครับใช้สกง skill อะไรยังไงกันบ้างเนี่ยก็มาแชร์กันได้นะครับแล้วก็เนี่ยไปโพสต์เป็น ยู ไอ ดี นะครับ ก็จะได้รับนะฮะ นี่เลยนะครับถ้าชนะนะหก บิวที่ได้รับการคัดเลือกนะครับก็คือกดไลค์เยอะๆนะฮะเขาจะเอาคะแนนจากกดไลค์นะ ก็จะได้เพชรแดงถึง สองร้อยห้าสิบ ไม่ใช่ สองร้อยห้าสิบสิ สองแสนห้าหมื่น นะครับนะแล้วก็ได้ประกาศลงแบบเพจ Official ด้วยนะโหเท่ๆเลยนะฮะเป็นเกียรติประวัติกับวงตระกูลมากแล้วก็อันดับสองสิบแปดบิวก็จะได้เนี่ย Pack of Mail นะฮะขั้นสี่ ห้าอันแล้วก็ใครเข้าร่วมนี้ก็คือได้ Pack of Mail อันหนึ่งเลยนะขั้นสี่แล้วก็ได้ Polling Coin อันหนึ่งไปปลอบใจนะครับก็ ไหนๆมาแล้วก็ผมถือโอกาสนี้แล้วกันนะฮะ แชร์บิวในการ kvm ของมองปาบอลในความคิดผมนะครับก็เป็นระดับงบกลางๆนิดหน่อยนะไม่ถึงกับเป็นสุลต่านอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ไม่ถึงขนาดสายฟรีนะก็เป็นสายที่แบบอ่าเติมบ้างนะครับตามกำลังนะฮะ มาดูกันว่าผมใส่อะไรบ้างครับ เอาละครับก็ เนื่องจากว่านะครับมันเป็นการ pvp สู้กับคนนะการ kvm เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ชุดก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของชุดเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเมอร์ฟี่นะไม่งั้นแบบว่า คุณจะบางมากนะครับทำให้แบบว่า ไม่สามารถจะยืนไหวนะครับ ก็อันนี้แนะนำเป็นเมอร์ฟี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็สนับอันนี้ก็ จริงๆอ่ะมันมีสนับ pvp ถ้าใครมีงบเนี่ยก็ สามารถจะ หาซื้อมาได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือ ไอ้สนับ pvp เนี่ยมันค่อนข้างแพงมากนะ นี่นะฮะปาบอลจะใช้อันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวนะ pvp มัน อันนี้นะครับก็คือถ้าเราฆ่าได้เนี่ยเราจะได้ pvp Final P Damage Bonus เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูเลือดที่ หกเปอร์เซ็นต์ stack ได้ แปด ขั้นนะโอ้โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคิดดูนะฮะแต่ว่ามันต้องฆ่า ฆ่าให้ได้ภายใน แปด วิอะไรประมาณนี้นะ ก็แอบยากนิดนึงแต่ว่าอันนี้คือดีที่สุดแล้วนะของ pvp นะครับ ส่วนอันนี้ก็ มันไปลด เอ จี กับ Strength ฝั่งตรงข้ามเนาะผมว่าเฉยๆนะครับก็ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่อันเนี้ยผมว่ามองว่าดีกว่า นะฮะ ต่อมานะครับในส่วนของ ประดับ ก็ส่วนตัวผมคงใส่เป็น Black Cross แหละเพราะว่ามันเพิ่มเพิ่มค่า pvp นะและเทแล้วก็คือแรงกว่าใส่ปูนะครับเวลายิงคนนะ เอ จี อันนี้ต้องยืนพื้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่า พวกบอล skill ต่างๆมันเอา เอ จี ไปคูณไง เราไม่สามารถจะเปลี่ยนสองข้างได้มันจะเบามากนะ ส่วนทาริสเนี่ยจริงๆก็คือ บางคนบอกว่าให้ใส่ตัวไข่หมาแต่ว่าไข่หมาผมลองแล้วเบาเบามากนะครับและต่อให้คุณใส่ไข่หมาไปมันได้ pvp Final P Damage เยอะก็จริงอะ แต่ไงคุณทำสู้คนที่เขาเล่นสายสะท้อนไม่ได้อยู่แล้วพวกพีท พาราจะไงทำสู้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเน้นแบบทำ damage ดีกว่านะเพื่อยิง ตัว damage ฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่อาจจะเป็นแบบมองในการเป็น sniper หรือ assassin อะไรพวกนี้นะครับ อ่ะก็ในส่วนของสวมใส่ก็จะแนะนำเป็นอย่างนี้หรือว่าถ้าใครเล่นของขาวเนี่ยจริงๆก็ใส่ได้นะครับพวก อ่าทาริสที่เป็น pvp เนี่ยเนี่ยขนนกอันนี้ก็โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็เพิ่ม pvp Final P Damage เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ใช้แทน Black Cross Chain ได้สำหรับใครที่เล่นของขาวนะ แต่เอจิเนี่ยยังไงต้องยืนพื้นข้างหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะได้ค่าฟรีด้วยเผื่อแบบจะหลบสายโจมตีธรรมดาได้นิดนึง แต่พอตอนนี้ต้องบอกว่ายากแล้วนะฮะ หลบยากมากนะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของพวกออฟแมวแล้วกันนะครับ ก็ออฟแมวจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ AGI ล้วนนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นอาชีพที่เลือดน้อยนะ ถ้าสมมุติว่าใครที่ทำได้นะฮะ อาจจะต้องหาวิทย์สักนิดหนึ่งเพื่อให้เลือดมันได้ยืนพื้นสักประมาณ สองสาม ล้านนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคืออันนี้ผมไม่ได้สืบทอดเนาะ สืบทอดมาแล้วมันจะได้ประมาณล้านห้าเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยล้านห้าเองตอนนี้ก็ยืนไม่ไหวแล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่เน้นๆเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะมีวิทย์นะฮะ ควรจะมีวิทย์อยู่บ้างสักประมาณห้าร้อยอะไรกำลังดี ให้เลือดมันได้สักประมาณสามล้านนะ ผมว่ากำลังดีนะครับ มันจะไม่ได้บางจนเกินไปนะฮะ ติดวงติดวีกอะไรเงี้ย โอ้โห เลือดล้านกว่าๆนี่ก็ยืนไม่ได้แล้วครับ แป๊บเดียวหายนะฮะ อ่ะ ต่อมาในส่วนของการ์ดนะครับ การ์ดเนี่ยก็จริงๆก็คงจะหนีไม่พ้นคาริสเบิร์กแหละนะฮะ ถ้าเกิดว่าลง KVM จริงจังนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เนี่ยคาริสเบิร์กนะ เพราะว่าเราเอา pvp Final นะครับ อันนี้นะฮะ อาวุธจริงๆควรจะใส่คาริสเบิร์กนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ อ่า ต่อมาก็เป็นพวกเสื้ออันนี้จริงๆอ่ะ มันจะมีพวกการ์ดที่ลด pvp เยอะมากเลยนะตอนนี้นะครับ จริงๆไปใส่พวกนั้นเนี่ย มันจะถึกกว่าท่านผู้ชมนะฮะ พวกการ์ดที่แบบว่าเพิ่มค่า pvp Final เนี่ย อย่างเงี้ย มันจะช่วยให้เราถึกขึ้นเยอะเลยนะครับ อัลตร้าแมนจริงๆก็ใส่ได้นะฮะ ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันก็จะไปหักลบกับ P Damage Bonus ของคนที่โจมตีใส่เรานะครับ อุลตร้าแมนก็ใส่ได้ แต่ว่าถ้าให้ดีคือใส่เป็น pvp ดีกว่านะครับ มันจะช่วยให้เราถึกขึ้นเยอะกว่านั่นเองนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นการเวทนะของโลลินะครับ แต่ว่าหลักๆคือการกายภาพแหละ เพราะว่าคนเล่นวิน้อยนะ เซิร์ฟผมนะ ถ้าที่ผมเล่นๆมาเนี่ย คนที่เล่นวิเนี่ยน้อยนะครับ ส่วนมากจะเป็นแบบว่ามองด้วยกัน แล้วก็เป็นสไนนะครับ แล้วก็เป็นพวก แอส อะไรพวกนี้นะครับ รองเท้าเองก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือใส่ที่เป็นค่าพวกเนี่ย กันพวก pvp ดีกว่า อัลตร้าแมนก็ยังใช้ได้นะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ อันนี้เลยนะ การ pvp เนี่ยใส่เป็นเมอร์แมนจะดีกว่านะ ได้ทั้งเลือดด้วย และการ pvp ด้วยนะครับ ใส่สองใบได้เลย มันใส่ช่องพิเศษได้ด้วยนะครับ ใครที่ทำเมอร์ฟี่สองลูก็ใส่ไปเลยนะครับ ผมว่าคุมเนี่ยก็ อ่า เชียร์เป็นการ pvp เหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยมันจะมีการ pvp อย่างพังอย่างเงี้ยนะฮะ การ P damage reduction สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ก็ใส่ได้สองใบก็โห กันไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่านะฮะ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะเหมือนกันนะ แนะนำเป็นใส่กัน pvp ดีกว่านะครับ สำหรับใครที่มีงบนะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อประดับกับทาริสก็จริงๆก็ ถ้าใครที่ ไม่มีออกฮีโร่อย่างผมอย่างผมมีใช่ป่ะ ผมมีออกฮีโร่อยู่แล้วนะฮะ ผมก็ จะไม่ได้ใส่การ stun แล้วผมก็ใส่เป็นดัน damage ไปเลยนะฮะจะเป็นพวก โมลิสเฟียหรือเนซึโกะหรือว่าด้าแดงแล้วก็พวก เอ่อ อะไรที่มัน ช่วยเพิ่มเพนหรือเป็นโอซิลิสเดย์ก็ได้นะครับอันนั้นก็จะมีมันมีสองชีวิตก็ดีเหมือนกันแต่ cooldown มันนานนานนะฮะก็คือตายเกิดได้รอบเดียวนะครับ แต่ทีนี้ผมจะแถมให้นิดนึงนะครับก็ พวกสุลต่านเนี่ยเขาจะ มีวิธีการแก้ทาง Bard Dance แบบนี้นะครับคือพวก skill Bard Dance เนี่ย ซี ซี ต่างๆเนี่ย มันคือสถานะที่เรียกว่าเป็น debuff นะครับทีนี้ การ์ดที่มันกัน debuff เนี่ยหลักๆเนี่ยการ์ดบอสมันจะมีสองใบนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ใส่ต้านทานกันนะครับเพราะว่า มันมันกันไม่ค่อยได้นะครับเขาก็เลยใส่เป็นแบบลดระยะเวลาเอาเนี่ยพวกหักลบเนี่ยหักล้างสถานะลบอันนี้มันจะแบบ ลดระยะเวลาในการติดสถานะผิดปกตินะครับซึ่ง เขาจะใส่แบบนี้กันนะครับคือเขาจะใส่เนี่ยกุ้งอันเนี้ยสามใบแต่มันใส่ได้แค่ช่องแรกนึกออกป่ะช่องพิเศษเนี่ยช่อง elite มันใส่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ช่องแรกเนี่ยสามใบในส่วนของประดับกับทาริสนะเขาจะใส่อันนี้นะฮะ สามใบเลยนะครับก็ประมาณเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะก็ลดระยะเวลาในการติดสถานะผิดปกตินะครับคือมันไม่ใช่ไม่ติดนะมันติดนะแบบสมมติคุณโดนเต้นหมาโดนชามใช่ไหมโดนหลับ มันโดนนะแต่มันจะโดนแป๊บเดียวแล้วมันหายนะครับแล้วก็จะมีอีกใบก็คืออันนี้นะฮะ ก็เป็น Dark Peace อันนี้มันจะหักล้าง สถานะด้านลบเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ เป็นคำนวณเป็นลักษณะสูตร pvp ด้วยนะบวกอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามใบก็ยี่สิบเจ็ดนะฮะแล้วไปบวกกับไอ้ก่อนหน้านี้อีกนะฮะแต่ว่าสูตรคำนวณเนี่ย ที่มันเป็นการ พี วี อี กับ pvp เนี่ยไอ้เรื่องล้าง debuff อันนี้ผม ไม่ชัวร์นะมันคำนวณยากเหมือนกันนะอันนี้เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเดี๋ยวมาแชร์ให้มัน คุ้นๆว่าเหมือนมันมีอยู่นะถ้าว่าหักหารสองหรือยังไงเนี่ยแต่เนี้ยผมไม่ชัวร์นะอย่างเงี้ยคือ พอเข้าไป pvp แล้วไอ้ไอ้เนี้ยมันจะลบเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้หรือเปล่านะหารสองหรือเปล่านะครับ แต่นี้ไม่ชัวร์นะแต่เดาว่าประมาณนี้แต่มันมันไม่ใช่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนใน pvp อ่ะมันจะโดน หักลบไปแต่สูตรคำนวณผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะแต่รู้สึกว่าจะหารสองนะถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ถ้า ผิดยังไงเดี๋ยวผมหาข้อมูลมาแชร์ให้นะ แต่นี้ติดไว้ก่อนนะครับแต่ว่า ที่สุลต่านเขาใช้กันเนี่ยเขาจะแก้ทางพวก สถานะผิดปกติแบบนี้นะครับ ก็คือติดแหละแต่ว่า โอกาส มันก็จะลดเวลาน้อยลงนะครับทำให้มีโอกาสที่จะแบบสวนกลับได้มากขึ้นนั่นเองนะอันนี้ฝั่งแบบสุลต่านเขาเล่นนะฮะ ใส่ในส่วน headgear นะครับอันนี้นะ ส่วนชาวบ้านอย่างเรานะครับผมก็ใส่เหมือนเดิมแหละนะแต่ก็มีออกฮีโร่ใบหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวกเนี่ยพวกเพนนะครับพวกซีก กับหนอนม่วงอะไรพวกนี้ไปนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของออฟแมวผมลืมพูดไปนิดนึงนะฮะ ออฟแมวเนี่ยก็ ผมยังเป็น เอ จี อยู่นะฮะในส่วนของชุดอะไรพวกนี้นะแล้วก็ ประดับเนี่ยผมยังเป็นไฟหมดเลยนะครับ ผมยังเป็นไฟหมดเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะ คือถ้ามีงบอ่ะ คุณก็ออฟเป็น การ์ดเฮมเลยเนอะป่ะ pvp Final พี ดี Bonus นะครับอันนั้นก็ได้นะครับแต่ว่า มันมีบิวหนึ่งก็คือ เป็นเพนนะแต่อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับเพราะรู้สึกว่าเพนมันล้นไง ถ้าสมมุติเราย้ายไปเพนก็คือ โอ้โหธาตุหายไปเยอะนะ damage ธาตุอันนี้ก็จะหายไปเยอะแล้ว คนเนี่ยมันไม่ค่อยมีกันธาตุด้วยตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวว่า patch จูโน่เข้าเนี่ยมันจะเริ่มมีการใส่ การ์ดกันพวกธาตุต่างๆแล้ว อันนี้เราจะเริ่ม จะเริ่มมีผลแล้วนะฮะ เออแต่การ์ดมันก็ค่อนข้างจะหายากแหละนะถ้าที่ผมดูนะเป็นพวกการ์ดบอสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แพงมากนะ เลเวลคนทั่วไปก็ ยากผมว่ายากจริงนะฮะ อ่ะต่อมานะครับ การ์ดออฟแมวของสวมใส่อันนี้ผมพูดไปแล้วนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น พวก skill จริงๆ skill เนี่ยก็ คล้ายๆกับล่าบอสเลยนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้ Light in Lightning แล้วนะครับ หลักๆเนี่ยก็คือเปิดเกมมาแล้วก็เนี่ยระเบิดลูกแก้วก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้อันนี้นี้แล้วก็ยิงลูกแก้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่ตัวเป้าหมายนะครับแล้วก็ ถ้าต้องการจะหนีนะครับก็จะมี Light in Lightning อันนี้นะครับ เราไปติดตั้งในอาวุธเงาได้นะครับ ให้มันใช้ได้สามทีติดกันนะมันจะมี Light in Lightning อันนี้อยู่ในส่วนของพันธสัญญานะครับอันนี้เนี่ย ก็ติดตั้งอันนี้เอาไว้ในการ kvm นะครับส่วนอันนี้นี่ก็อย่าลืมมาเปลี่ยนเป็น อันนี้นะครับ ขั้นสอง Spirit Sphere เนี่ยมันจะเป็นบวก pvp เห็นไหมฮะอันนี้ก็อย่าลืมมาติดตั้งกันนะฮะส่วนนี้แน่นอนนะครับ เป็นปลาบอลอยู่แล้วเนาะ อันนี้ไม่ได้ใช้หรอกข้ามไปเลย pvp นะไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ อันนี้ก็เงาหกเท่านั้นนะครับ ตัวเงาเจ็ดเนี่ยเขาก็จะแบบว่า เล่นอีกแบบหนึ่งนะฮะ อ่ะหลักๆก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนอันนี้เอาไว้หนีใช่ไหมที่ผมบอกปุ๊บหนึ่งปุ๊บสองอะไรอย่างนี้แล้วเวลามันโดนเป้าหมายมันจะวิ่งเร็วด้วยนะฮะสมมุติเรากระโดดไปแล้วแบบว่าโดนคนอย่างเงี้ย เออมันจะแบบว่า วิ่งเร็วด้วยนะครับ เออทำให้เราหนีได้นะครับแล้วก็อันนี้เอาไว้ fear นะครับอาวิ่งไลออนอันนี้เอาไว้ fear นะไว้แบบว่า Fear ใส่เป้าหมายที่เข้ามาตีใกล้ๆเราก็ได้นะแต่บอกเลยว่าเจอ snipe อ่ะไม่ได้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 ใช้หรอกนะฮะมันยิงดึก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 แล้วก็ใช้ธนูน้ำแข็งโอ้โหแม่ง slow อีกเดินไม่ออกนะ กว่าเราจะใช้อันนี้พุ่งมาใช่ไหมแอนิเมชันโอ้โห หมามันวิ่งมายิงตายแล้วนะฮะเออ position shot มันยิงดึกๆตายหาแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าใช้อันนี้ได้นะครับ steel body นะ แต่ใช้แล้วก็นั่นแหละมันจะกดอะไรไม่ได้ไปแป๊บหนึ่งนะฮะแต่ก็ใช้หนีได้นะใช้หนีได้นะครับผม หลักๆมีเท่านี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ build skill อะไรต่างๆนะครับในการ kvm นะครับก็แชร์เพื่อนๆฟังประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ขออนุญาตลาไปเป็นเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับในส่วนของ อ การแชร์ build รายละเอียดหรือพวกนี้นะครับที่เป็น Official นะก็ลองไป อ่านกันดูร่วมกิจกรรมกันดูนะครับ สวัสดีครับ